ปลาค้อใหญ่พี่น้องมื้อนี้ เนื้อนี่แน่นๆเลยครับผม อืม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนกับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลมีเมนูแซ่บๆมาฝากตอนพี่น้องนะครับต้มปลาค้อใหญ่สามตัวพี่น้องตัวบักใหญ่นึงเอาพี่น้องครับกินข้าวนำกันแซ่บๆครับผมมาครับผมพี่น้องครับกินข้าวนำกันกับจ่าบอลเด้อพี่น้องอืม อืมปลาค้อใหญ่พี่น้องมื้อนี้ เนื้อนี่แน่นๆเลยครับผม อืม อืม เนื้องามๆเลย แน่นๆเน้นๆ อืมสดน้ำไหมพี่น้อง ยังครับ ต้มใส่ใบสมม่วงนะพี่น้องเด้ออืม นี่ใบสมม่วง แซ่บ ต้มใส่อึ่งก็ได้ใส่ปลาก็ดี มันจะดับกลิ่นคาวเลยพ่อมใบสมม่วง อืม สดน้ำนี่มันยังคักหลายเลยพี่น้อง <laughs> อืม เจียวปลาแดกความ แนวกินแซ่บๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อืม มึงเนี่ย เนื้อปลาเนี่ยขาวงาม เนื้อแน่นบางอย่างครับ คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง นี่เอาจั่งซี้เลยมันจั่งแซ่บ คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง อืม จ้ำแจ่วพร้อมบัดนี้โอ้หลุดลงเลยบัด อืม อืม โคตรแซ่บ เนื้อแน่นแห้งพี่น้องเอ้ยปลาค่อมันสูบสาครับผม อืม ปลาค่อสาบ้านเฮานี่แหละเพิ่นสูบหนองสูบหยังเพิ่นก็เอามา ผมก็ได้นำเพิ่นมา สามตัวมัน เอามาต้ม แซ่บๆใส่ใบส้มม่วงสู่พี่น้องเบิ่ง อืมเอามากินสู่พี่น้องเบิ่ง มักแต่ซดน้ำนี่ล่ะเจ้าของก็ได้ ม้างหัวกันได้อพี่น้องเอ้ย หัวน้อยๆก็พอได้ม้างอยู่ดอก เนื้อกับพุงแก้มมัน มีหม่องกินหลายหม่องขนาดปลาค่อนี่พี่น้องเอ้ย ระวังก้างจักหน่อย อืม กินข้าวแบบแซ่บๆเลย อืม อู้เนื้อไหม อืม นี่ ป๊าด จ้ำแจ่ว แนวกินแซ่บๆอีสานบ้านเฮานี่โอ้ย กินแล้วคิดฮอดบ้านพี่น้อง ไปกินข้าว อยู่กรุงเทพกรุงไทยไปหาเฮ็ดงงเฮ็ดงานอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาพี่น้อง คันเห็นแนวนี้ทรงนี้ก็คิดฮอดบ้านโลด ผมก็เคยเป็นแบบนี้ลักษณะนี้เนาะแต่ก่อน อืม เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเห็นแบบนี้อู้คิดฮอดแต่บ้านน่ะ อืม ก็ว่าก็ใกล้แล้วพี่น้อง เดือนนี้ก็เดือนเมษาแล้ว บางคนเพิ่งก็จองตั๋วรถแล้ว อืมเตรียมมาสงกรานต์ นี่ จำเจียวเลย ปลาคอใหญ่ เด็ดออกจังหน่อย ย่านกลางนะพี่น้อง บีกัน ข่อยย่านกลางไม่ยังดอก ข่อยเห็น หลายคนแล้วนะ เนื้อหวานแห้ง เป็นขอเป็นท่อนเลย ยุบเอา ผมน่ะมักมักเลยพี่น้องเอ้ย เจาะกระพองแก้มเนี่ย ผมว่าเนื้อหม่องนี้มันแซ่บนะ แต่ว่ามันจะมีหน่อยเนี่ยแต่ว่ามันก็แซ่บ ก็พอได้อยากไปกิน <laughs> พอได้มาแซ่บๆสู่พี่น้องเบิ่ง เอา แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องกับจ่าบอลซะแล้วพี่น้องเหลืออีกตัวหนึ่ง กับพันอิ่มนะวะ แต่ว่ามือกล้องเหลือกตาใส่ร้ายเถื่อแล้วนะก็เลยว่าจงไว้เพิ่นซะก่อนตัวตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดคลิปนี้จ่าบอลก็สิไว้สมีซะก่อนนะพี่น้องคลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินเมนูใดก็สิมาทายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม